คนยุคใหม่อย่างเราเนี่ยต้องสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ง่ายๆทุกที่ทุกเวลานะคะ อย่างวันนี้เนี่ยนัดเพื่อนออกมานอกบ้าน แต่ก่อนที่จะเจอเพื่อนมีเวลาอยู่นิดหน่อย จะขอนั่งทำงานต่อให้เสร็จค่ะ แล้วก็โชคดีนะคะที่วันนี้เนี่ยพกเอาตัว AIS Pocket Wi-Fi มาด้วย ซึ่งการเชื่อมต่อแบบนี้ก็จะดีกว่าการเชื่อมต่อ Wi-Fi สาธารณะที่มีความเสี่ยงต่อการโดนแฮ็กข้อมูลค่ะโดยหลักการของเจ้าตัว AIS Pocket Wi-Fi ทำงานง่ายมากๆนะคะ เพราะว่าเพียงแค่ใส่ซิมเข้าไป มันก็จะแปลงสัญญาณจาก สามจี Edge จี พี อาร์ เอส เป็นในรูปแบบของ Wi-Fi ให้เราสามารถ Connect ได้ทุกที่ทุกเวลา คล้ายๆกับการเปิด Wi-Fi Hotspot บนมือถือนั่นแหละค่ะ แต่ข้อดีของเจ้าตัวนี้คือมันจะไม่ทำให้แบตมือถือหรือว่าแท็บเล็ตของเราหมดเร็วนั่นเอง AIS Pocket Wi-Fi ตัวเครื่องมีขนาดเล็ก พกพาสะดวก สามารถกระจายสัญญาณให้กับอุปกรณ์ต่างๆได้พร้อมกันถึง สิบ เครื่องในเวลาเดียวกัน ที่สำคัญราคาก็ยังไม่แพงด้วยนะคะ อย่างความเร็วก็มีให้เลือก สอง แบบค่ะ ทั้งแบบ ยี่สิบเอ็ดจุดหก เมกะบิต per second และแบบ สี่สิบสอง เมกะบิต per second การใช้งานก็ง่ายๆ แค่ใส่ซิมเข้าไปใน AIS Pocket Wi-Fi แล้วกดปุ่มเปิดเครื่อง เท่านี้ตัวอุปกรณ์ก็จะแชร์เน็ตให้เราใช้งานกันได้แล้วเวลาที่เราจะใช้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ ก็แค่เปิด Wi-Fi ที่อุปกรณ์ แล้วก็เลือก AIS สามจี Pocket Wi-Fi ใส่รหัสผ่านเข้าไปก็สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ทันทีค่ะสำหรับตัว Pocket Wi-Fi เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อให้แชร์สัญญาณ Wi-Fi โดยเฉพาะนะคะ ดังนั้นจึงสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้อุปกรณ์ที่รองรับแต่ Wi-Fi อย่างเดียวเนี่ยอยากให้ลองใช้เจ้าตัวนี้ค่ะ เพราะว่าคุ้มค่ากว่ามาก จ่ายเพียงแค่หนึ่งซิม เราสามารถแชร์สัญญาณ Wi-Fi ให้กับอุปกรณ์แล้วก็ device ของเราได้มากมาย คุ้มจริงๆค่ะ